สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับที่นี่ครูต้อง Channel นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวิชานี้เลยอาเซียนศึกษาครับ ซึ่งวิชานี้นะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวของ สิบ ประเทศในสมาชิกของประชาคมอาเซียนนั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับถึงคิวของประเทศนี้เลยครับ นั่นก็คือสิงคโปร์นั่นเองครับ วันนี้นะครับเราต้องมาทำความรู้จักกับสิงคโปร์กันแล้วครับ ดังนั้นแล้วเราไปรู้จักกับสิงคโปร์กันเลยครับ ไป ครับสำหรับนะครับประเทศสิงคโปร์นะครับก็จะมีชื่อนะครับเรียกว่าสิงคโปร์ใช่ไหมครับซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า Republic of Singapore นะครับสาธารณรัฐสิงคโปร์นั่นเองนะครับซึ่งนะครับสิงคโปร์เนี่ยเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ปลายสุดของแหลมมาลายูนะครับเป็นสถานที่ที่พัก สินค้านะครับของพ่อค้าทั่วโลกนะครับเดิมชื่อว่าเทมาเซกนั่นเองนะครับซึ่งนะครับตอนหลังเนี่ยนะครับก็จะมีพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับที่เรือได้อับปางลงนะครับแล้วก็ ต้องว่ายน้ำอยู่ในทะเลนะครับแล้วก็พอเห็นนะครับว่านั่นตัวอะไรท่านก็ตรัสถามนะครับผู้ที่ติดตามมานะครับเขาก็บอกว่าสิงโตสิงโตทะเลหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยนะครับเป็นชื่อที่มานะครับก็เปลี่ยนจากเทมาเซกให้เป็นสิงหปุระนั่นเองครับ สำหรับนะครับในช่วงต้นนะครับจะอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรมัชปาหิตแห่งชวานั่นเองครับในศตวรรษที่ สิบสี่ นะครับพอศตวรรษที่ สิบห้า นะครับก็จะตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรสยามจนในที่สุดนะครับตกไปเป็นเมืองขึ้นของรัฐมะละกาประเทศมาเลเซียนั่นเองครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นยุคแห่งการล่าอาณานิคมครับชาติแรกที่ได้ครอบครองสิงคโปร์นะครับนั่นก็คือโปรตุเกสครับต่อมาก็จะเป็นชาวดัชนะครับหรือเนเธอร์แลนด์ครับจนกระทั่งนะครับอังกฤษได้มาครอบครองแห่งนี้นะครับแล้วก็ถูกขับไล่ให้ออกไปในช่วงของ สงครามโลกครั้งที่สองและครอบครองโดยประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ และต่อมานะครับจะเป็นในรูปแบบของอาณานิคมแบบเอกเทศนะครับในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะครับได้รับการยกฐานะให้เป็นอาณานิคม แบบเอกเทศนะครับซึ่งเมื่ออังกฤษนะครับกลับมาควบคุมสิงคโปร์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ว่าที่เราได้บอกไปว่าตอนนั้นนะครับญี่ปุ่นได้เข้ามาครอบครองในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอแพ้สงครามนะครับก็ออกไปนะครับจากสิงคโปร์นั่นเองครับ แล้วก็มีการรวมชาตินะครับเข้ากับมาเลเซียนะครับเมื่อสิงคโปร์เห็นว่ามาเลเซียได้รับเอกราชจากอังกฤษนะครับก็เลยมีการรวมตัวกันเกิดขึ้นเป็นสหภาพมาลายานะครับมีการรวมคืออินโดนีเซียสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับในตอนหลังเนี่ยครับเมื่อมีการรวมตัวกับสิงคโปร์แล้วนะก็จะมีการแบบขัดแย้งกันนิดนึงนะครับอาจจะแบบว่าไม่ลงรอยกันนะครับในเรื่องราวของต่างๆนะครับจึงได้แยกเอกราชออกเป็นสาธารณรัฐสิงคโปร์นะครับในวันที่ เก้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ สถานที่ท่องเที่ยวของสิงคโปร์นะครับก็ จะวนอยู่ในเกาะแบบนี้นะครับซึ่งเที่ยวได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วมันก็จะมีอารมณ์ที่ต่างกันไปนะครับวันนี้นะครับครูต้องจะพาทุกคนนะครับขึ้นเครื่องนะครับไปสิงคโปร์นะครับก็ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพนะครับไปที่สิงคโปร์ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ สำหรับนะครับจุดแรกนี้เลยนะครับก็จะเป็นจุดที่แบบว่าเป็นจุดที่น้ำเค็มนะครับกับน้ำจืดมาเจอกันที่นี่นะครับทางไกด์ก็เลยพาเราไปดูที่นี่นะครับแล้วก็ถ่ายรูปมานิดนึงนะครับก็เป็นน้ำที่แบบว่ามาเจอกันระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มก็โอเคนะครับเก๋ดีอยู่เหมือนกันนะครับและที่ต่อมานะครับนั่นก็คือน้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะครับน้ำพุแห่งนี้นะครับก็จะตั้งอยู่กลางระหว่างตึกห้าตึกด้วยกันนะครับก็เป็นแบบนี้เขาเหมือนกับว่า ห้าตึกเนี่ยจะเป็นเหมือนนิ้วมือของเรานะครับแล้วน้ำพุเนี่ยครับก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางอุ้งมือพอดีนะครับเหมือนกับอยู่ตรงกลางของมือนะครับซึ่งเขาจะมีความเชื่อนะครับในเรื่องของฮวงจุ้ยต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการตั้งนะครับในรูปแบบของอาคารที่จะมีความโชคดีมีความมั่งคั่งอะไรแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับก็มีไฟสวยๆนะครับอันนี้นะครับครูต้องก็แบบว่าเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีการนะครับ เดินนะครับวนนะครับ สามรอบนะครับแล้วก็อธิษฐานด้วยถ้าอยากจะสมหวังเรื่องอะไรนะครับต่อไปนะครับเดินทางไปที่มารีนาเบย์นะครับก็จะเป็นนะครับจุดท่องเที่ยวนะครับริมปากอ่าวนะครับของประเทศสิงคโปร์นะครับเป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้านะครับที่หรูหรามีภัตตาคารนะครับที่แบบว่าอลังการมากนะครับรวมไปถึงสินค้าแบรนด์เนมนะครับโรงภาพยนตร์นะครับโรงละครชั้นนำรวมไปถึงรีสอร์ทและคาสิโนชื่อก้องระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ และนี่นะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับเป็น Super Tree Golf นะครับมันจะเป็นเหมือนเสาขึ้นไปแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็มีสะพานให้เราเดินนะครับแล้วก็แบบว่าชมวิวทิวทัศน์ได้นะครับถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่คือแบบประดับประดาไฟคือแบบปังมากบอกไว้เลยคือสวยจริงๆนะครับแต่ตอนที่ไปนั้นโอ้โหฝนตกนะเห็นรูปปะฝนตกนะฮะก็เลยแบบว่านิดนึงตัวก็เปียกผมก็เปียกนะฮะ <laughs> แล้วก็แบบว่าไม่ได้สัมผัสตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราไปที่นี่ต่อเลยนะครับ Garden by the Bay นะครับ Garden by the Bay ก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนโดมนะครับที่มีการปลูกพืชหลายๆแหล่งที่มาของโลกนี้นะครับซึ่งนะครับอย่างนี้ครับก็จะมีทั้งพืชทะเลทรายอะไรก็มีนะครับแล้วก็มีน้ำตกจำลองข้างในนี้ด้วยถ้าเราขึ้นไปเห็นไหมครับข้างบนที่ขึ้นไปตรงอ่า ตรงบริเวณที่เหมือนสะพานยื่นออกมาเนี่ยโอ้โหนะครับอันนี้ก็ขึ้นไปใช่ปะ โอ้ยตื่นเต้นมากขาสั่นเบาๆนะฮะก็แต่ก็ไม่พลาดที่จะเซลฟี่มาฝากทุกคนนะฮะ นี่เลยนะครับก็เป็นตอนที่ไปแล้วก็มีสวนดอกไม้ข้างในสวยมากนะครับมีดอกไม้ต่างๆมากมายกลิ่นตลบอบอวนเลยทีเดียวนะครับเมื่อเราไปแล้วโอ้โหกลิ่นต่างๆมาตีกันคืออ้าวมึนมึนนะนี่เลยนะครับก็เป็น ที่ไปเที่ยวมาก็เอามาให้เด็กๆได้ดูกันนะครับโอ้โหดอกทิวลิปก็สวยมากจริงๆนะฮะ โอ้โหงดงามมากนะครับ ดูดอกไม้นะฮะดูคนบ้างนิดหนึ่งนะฮะอ่านะครับแล้วก็นะครับสถานที่ต่อไปเลยนะครับก็เป็น Marina Bay Sands นะครับซึ่งนะครับก็จะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะครับถึงสามหลังเชื่อมต่อกันนะครับแล้วก็ยังนับว่าเป็นอภิมหาศูนย์กลางความบันเทิงนะครับทั้งคาสิโนอะไรต่างๆที่ได้บอกไปนะครับโรงภาพยนตร์โรงละครต่างๆนะครับเยอะแยะมากถ่ายรูปสวยด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับด้านบนของเขานะครับก็จะมี The Sand Sky Park นะครับเป็นสระว่ายน้ำหรูหราแล้วก็อยู่สูงที่สุดนะครับแบบกลางแจ้งของโลกเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากไปก็เขาก็ต้องเก็บเงินนะใครขึ้นไปเขาก็ต้องเก็บเงินค่าขึ้นไปอยู่แล้วนะฮะ นี่เลยนะครับโอ้โหนะครับวิวสวยมากนี่พยายามตั้งกล้องแบบสุดมากเลยนะครับ ก็นะครับเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับที่เดินทางไปนะครับกับที่นี่เลยนะครับเมรีนานะครับ อันนี้เป็นวิวตอนกลางคืนนะครับที่ล่องเรือนะครับแล้วก็จะผ่านจุดนี้เราก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเช่นกันนะครับ อ่านะครับก็นะครับเป็นเมืองสิงคโปร์นะครับและที่สำคัญนะครับแล้วก็มาแวะจุดนี้ด้วยเช่นกันนะครับท่าเรือคาครีนะครับก็จะเป็นท่าเรือสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมาค้าขายกันบริเวณนี้เป็นเรือท้องแบนนะครับแล้วก็พาให้เรือทวนน้ำขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะไปโกดังใกล้ๆนี้นะครับปัจจุบันก็เป็นแหล่งนะครับบันเทิงนะครับ เป็นที่ทานอาหารมีเครื่องดื่มจำหน่ายอะไรแบบนี้นะครับอารมณ์นึกถึงนี่คิดถึงเอเชียทีคนะครับที่กรุงเทพเลยนะครับ สวยงามมากๆครับ และนะครับจุดนี้เลยจุดที่สำคัญนะครับแลนด์มาร์กก็คือ เมอร์ไลออนนั่นเองนะครับก็คือตามตำนานเนาะนะครับอย่างที่นะครับได้เล่าไว้ตอนต้นแล้วนะครับก็คือสิงโตทะเลนั่นเองนะครับก็คือเมืองนี้คือเมืองสิงหปุระนะครับก็ปัจจุบันเรียกว่าสิงคโปร์นั่นเองนะครับก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ไม่ควรจะพลาดนะครับที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับแต่ว่าบางทีแล้วนะครับเราไปเนี่ยมันอาจจะมีนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่แบบถ่ายรูปเยอะแยะมากมายก็ต้องหาจังหวะหามุมดีๆนะครับกับจุดจุดนี้เลยนะครับเมอร์ไลออนนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับสิงคโปร์ฟลายเออร์นะครับเป็นจุดที่แบบว่าเหมือนเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับใครอยากขึ้นไปก็เอาเลยนะครับต้องขอไม่ไปดีกว่านะครับแบบว่ารู้สึกแบบอยู่สูงแล้วแบบตื่นเต้นนะครับไม่ไหวไม่ไหวกลัวจริงๆ <laughs> ครับผมและนี้นะครับจะเป็นเรือนะครับเรือน้ำสะเทินบกนะครับคล้ายๆที่นี่เลยคล้ายๆที่ เขาเรียกว่าไงนะตลาดน้ำสี่ภาคนะฮะเด็กๆตรงที่พัทยานะครับเขาจะแล่นแล่นแล่นลงไปก่อนนะครับแล่นลงไปแล้วก็แบบว่า พอลงน้ำปึ้ม นะครับโอ้โหจะกลายเป็นเรือเลยนะครับโอ้โหเก๋มากๆนะครับต่อไปนะครับเป็นอาคารเอสพลานาดนะครับคล้ายๆตาของแมลงวันเลยเนาะนะครับก็จะเป็นพวกนะครับ โรงละครอะไรแบบนี้นะครับเป็นสถานที่นะครับไว้จัดแสดงงานอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงที่นี่นะครับออชาร์ดนะครับก็จะเป็นถนนนะครับเส้นของ การช้อปปิ้งนะครับนักเรียนก็มันจะเป็นฟากนะครับฟากนี้ก็จะเป็นแบรนด์เนมฟากนี้ก็อาจจะเป็นตลาดที่ราคาถูกๆหน่อยนะครับเราก็เดินข้ามไปนะครับเดินลงไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมาโอ้โหไม่ต้องข้ามถนนเลยเจ๋งมากๆนะครับแล้วก็ช้อปปิ้งได้เลยนะครับคนละฝั่งจะเลือกฝั่งแบรนด์เนมหรือฝั่งราคาถูกๆนะฮะ เลือกเราได้เลยนะครับ สำหรับนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นวัดแขกนะครับวัดศรีมาริอามันนะครับก็จะเป็นวัดที่นะครับ ฮินดูโบราณนะครับเขาได้มาสร้างไว้ที่นี่นะครับแล้วก็เป็นวัดฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดของสิงคโปร์ด้วยนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับไชน่าทาวน์นั่นเองครับ ใครที่ มีความศรัทธานะครับที่จะ ไหว้นะครับในส่วนของ เทพเจ้าต่างๆก็เชิญที่นี่ได้นะครับต่อไปนะครับวัดพระเขี้ยวแก้วนะครับซึ่งนะครับก็จะเป็นวัดจีนนะครับศิลปะนะครับสมัยราชวงศ์ถังผสมกับศิลปะมันดาลานะครับซึ่งนะครับเป็นอาคารที่ใหญ่โตแล้วก็ตั้งตระหง่านอยู่ที่ไชน่าทาวน์นะครับเวลาเราขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีเป็นแบ่งเป็นชั้นๆๆไปใช่ไหมครับซึ่งนะครับชั้นบนสุดของเขาเนี่ยก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งเป็นของพระพุทธเจ้านะครับไว้ในสถูปทองคำซึ่งหนักกว่าสามร้อยยี่สิบกิโลนั่นเองนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายรูปได้ใครถ่ายนี่เขาให้ลบเลยนะครับแล้วก็ถ้าขึ้นไปนะครับก็จะมีสวนด้านบนด้วยนะครับก็จะมีให้เราไป ตีระฆังอะไรแบบนี้นะครับก็ลองขึ้นไปดูนะครับที่วัดพระเขี้ยวแก้วนะครับสวยมากๆสวยจริงๆนะครับ และสำหรับนะครับสถานที่ต่อมานะครับก็คือวัดเซียนฮกเก๋งนะครับวัดเซียนฮกเก๋งนะครับเป็นวัดแห่งความสุขเหมือนกับนะครับอยู่บนสวงสวรรค์นะครับสร้างขึ้นนะครับเพื่อถวายเทพธิดาแห่งท้องทะเลนะครับหากใครนะครับผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับเวลาที่จะกลับบ้านหรืออะไรแบบนี้นะครับจะออกเรือก็ต้องมาขอพรที่วัดเซียนฮกเก๋งแห่งนี้นะครับเพื่อจะได้ให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยปราศจากพยันตรายใดๆในระหว่างอยู่กลางทะเลนะครับ และนะครับวัดเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็จะเป็นวัดที่นะครับมีความเชื่อกันว่าหากขอพรแล้วนะครับจะสมหวังนะครับนักเรียนเราก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเด็กๆเราก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็หันหน้าไปอีกทางหนึ่งแล้วก็วัดไหว้นะครับเขาจะให้ปักธูปข้างนอกนะฮะ แล้วก็ที่นี่เลยนะครับ Universal Studio นะครับใครที่ชื่นชอบสวนสนุกนะครับระดับสากลนะครับต้องที่นี่เลย Universal นะครับก็นะครับจะอยู่ในเขตของเซนโตซานะครับเป็นสาขาของสวนสนุกระดับอินเตอร์จากฝั่งอเมริกาครับ นี่เลยนะครับก็จะเป็นสิงคโปร์นั่นเองครับสำหรับนะครับในวันนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับใน ข้อมูลทั่วไปของประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับจะเป็นประเทศอะไรนั้นอย่าลืมติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ครูต้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ในการทำ ข้อมูลนะครับมานำเสนอให้กับทุกๆคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนะครับหรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปนะครับที่สนใจที่จะให้เกียรติรับฟังในรายการของเราครับวันนี้ไปก่อนกันละกันนะครับทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ